เรียนอาจารย์ที่เคารพ ดิฉันนางสาว Arisara Phimpru นักศึกษาชั้นปีที่ สาม สาขาชีววิทยา คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น วันนี้จะมานำเสนอกระบวนการ Whole Mount Technical ค่ะ ก่อนอื่นเลย Whole Mount Technical คืออะไร Whole Mount เป็นเทคนิคที่ใช้ในการศึกษาตัวอย่างของพืชที่มีขนาดเล็ก อย่างเช่น มอส เฟิร์น สาหร่ายเถาน้ำ หรือแหนแดงเป็นต้นค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นขั้นตอน Whole Mount Technical ก่อนอื่นเลยเราจะทำการเลือกตัวอย่างพืชที่มีความสมบูรณ์ ณ ที่นี้เราจะทำการเลือกตัวอย่างพืชก็คือสาหร่ายหางกระรอกค่ะ จากนั้นนำตัวอย่างพืชมาทำความสะอาด และล้างด้วยน้ำให้สะอาด หรืออาจจะล้างด้วยน้ำกลั่นก็ได้ เราสามารถใช้เข็มเขี่ยในการเขี่ยเศษดินหรือเศษฝุ่นต่างๆ ที่เราไม่ต้องการออกจากตัวอย่างพืช ให้ตัวอย่างพืชมีความสะอาดมากยิ่งขึ้นได้ค่ะ จากนั้นนำตัวอย่างพืชไปแช่ใน เอฟ เอ เอ ห้าสิบ แช่ในขวดยาหม่อง ในกรณีที่เราไม่มี เอฟ เอ เอ ห้าสิบ จริงๆ เราสามารถที่จะใช้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เอทานอล ใช้แทน เอฟ เอ เอ ห้าสิบ ได้ ระยะเวลาในการใช้ก็อาจจะประมาณ สิบสองถึงสิบแปด ชั่วโมง ก็จะขึ้นอยู่กับชนิดและขนาดของตัวอย่างพืช สมมุติว่าตัวอย่างพืชของเรามีความแข็ง มีความเหนียว ก็จะใช้ระยะเวลาในการแช่ค่อนข้างนาน แต่ในกรณีที่ตัวอย่างพืชของเรามีความบอบบางมากๆ ก็จะใช้ระยะเวลาในการแช่ค่อนข้างน้อยค่ะ จากนั้นเราก็นำตัวอย่างพืชไปล้างด้วย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอทานอล แต่ในกรณีที่เราได้ทำการดองตัวอย่างของพืชใน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เอทานอล หรือ เอฟ เอ เอ ห้าสิบ มาก่อนหน้านั้นแล้ว เราสามารถที่จะข้ามขั้นตอนนี้ไปขั้นตอนต่อไปได้ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นกระบวนการ dehydrate เราจะ dehydrate ด้วยเอทานอลค่ะ กระบวนการ dehydrate จะเป็นกระบวนการที่ดึงน้ำออกจากตัวอย่างและแทนที่ด้วยเอทานอลหรือแอลกอฮอล์ สมมุติว่าตัวอย่างของเราถูกดองมาใน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอทานอลก่อนหน้านั้นแล้ว เราสามารถที่จะ dehydrate เริ่มต้นด้วย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอทานอลได้ แต่ในกรณีที่ตัวอย่างของเรามีความบอบบางมากๆ การที่เราจะ dehydrate ด้วย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอทานอลเลยก็จะเป็นการที่ค่อนข้างไม่เหมาะสม ดังนั้นเราอาจจะ dehydrate เริ่มต้นด้วย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอทานอลได้ค่ะ กระบวนการ dehydrate นั้นจะเป็นกระบวนการที่ดึงน้ำออกจากตัวอย่าง และแทนที่ด้วยเอทานอลหรือแอลกอฮอล์ การที่เรา dehydrate อย่างฉับพลันหรือกระทันหันก็จะทำให้ตัวอย่างของเราเกิดความเสียหายได้ อย่างเช่น เกิดการหยิกงอหรือเซลล์เหี่ยวขึ้นมาได้ ดังนั้นเราจะต้อง ค่อยๆ dehydrate ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ สมมุติว่าตัวอย่างที่เรานำมานั้นก็คือสาหร่ายหางกระรอกจะทำการ dehydrate เริ่มต้นที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอทานอล และต่อด้วย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอทานอล แล้วก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอทานอล เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เอทานอล เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอทานอล และ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอทานอล ค่ะ ดังรูปที่แสดงนะคะ หลังจากที่เสร็จสิ้นกระบวนการ dehydrate แล้วเราจะทำการย้อมสีด้วยสี Fast Green ซึ่งจะใช้ระยะเวลาในการย้อม สองถึงสาม นาที และเราสามารถตรวจสอบการติดสีของตัวอย่างได้ด้วยกล้องจุลทรรศน์ ในกรณีที่ตัวอย่างของเราติดสีที่เข้มมากเกินไป เราสามารถที่จะล้างสีส่วนเกินออกด้วย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอทานอลได้ แต่ในกรณีที่เมื่อเรา นำไปส่องด้วยกล้องจุลทรรศน์แล้วตัวอย่างของเราติดสีซีดเกินไปหรือน้อยเกินไป เราสามารถที่จะย้อนกลับมาย้อมซ้ำด้วยสี Fast Green ซ้ำอีกแล้วแล้วก็ dehydrate ต่อไปได้ค่ะ ในการที่เราเลือกที่จะย้อมสีในขั้นตอนนี้ เพราะว่าสีที่เราเลือกมาใช้ในการย้อมนั่นก็คือสี Fast Green เขามีคุณสมบัติในการที่จะสามารถละลายใน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอทานอลได้ แต่ในกรณีที่สีที่เรานำมาย้อมหรือใช้ในการย้อมไม่ได้มีคุณสมบัติในการที่จะสามารถละลายใน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอทานอล เราควรที่จะทำการย้อมสีตัวอย่างของเราตั้งแต่แรกไม่ใช่มาย้อมในกระบวนการขั้นตอนนี้ อย่างเช่นสมมุติว่าสีที่เรานำมาใช้ย้อมมีความสามารถหรือมีคุณสมบัติในการละลายใน เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เอทานอล ดังนั้นเราควรที่จะทำการย้อมสีหลังจากที่ dehydrate ด้วย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เอทานอลค่ะ จากนั้นนะคะนำตัวอย่างไปแช่ใน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เอทานอล จะใช้ระยะเวลาประมาณ สามถึงห้า นาที การแช่ด้วย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เอทานอล เป็นการที่ดึงน้ำออกให้หมดจากตัวอย่างนะคะ จากนั้นก็ย้ายตัวอย่างพืชลงไปในส่วนผสมของ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เอทานอล ต่อไซลีน ในอัตราส่วน หนึ่งต่อหนึ่ง จะใช้ระยะเวลาประมาณ สามถึงห้า นาที ก็จะทำประมาณ สอง รอบค่ะ ต่อไปนะคะก็จะย้ายตัวอย่างลงไปแช่ในไซลีนบริสุทธิ์ประมาณ หนึ่งถึงสี่สิบแปด ชั่วโมง เพื่อทำให้ตัวอย่างใสขึ้น ระยะเวลาในการแช่นั้นก็จะขึ้นอยู่กับขนาดและชนิดของตัวอย่างเช่นเคยค่ะ จากนั้นก็จะเข้าสู่กระบวนการผนึกด้วย ดี พี เอ็กซ์ ค่ะ ภาพที่แสดงเห็นก็จะเป็นภาพสไลด์ของตัวอย่างจะเป็นสาหร่ายหางกระรอกที่ย้อมด้วยสี Fast Green ค่ะ เราสามารถที่จะทำการศึกษา ตัวอย่างที่เราทำการผนึกด้วย ดี พี เอ็กซ์ แล้วด้วยกล้องจุลทรรศน์ค่ะ ดังภาพที่เห็นนะคะ ภาพข้างบนจะเป็น ส่วนของสาหร่ายหางกระรอกที่ส่องด้วยกล้องจุลทรรศน์ที่มีขนาด ห้าสิบ ไมโครเมตรนะคะ ส่วนข้างล่างก็จะเป็น ยี่สิบ ไมโครเมตรค่ะ ดิฉันนางสาว Arisara Phimpru ขอจบการนำเสนอกระบวนการ Whole Mount Technical เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ